แซมสันฆ่าสิงโต เมื่อแซมสันโตขึ้น เขาหลงรักหญิงชาวฟิลิสเตียคนหนึ่ง และต้องการจะแต่งงานกับนาง ถึงแม้พ่อแม่จะอยากให้เขาแต่งงานกับหญิงชาวอิสราเอล แต่เขายืนยันที่จะแต่งงานกับสาวชาวฟิลิสเตียให้ได้ พ่อแม่จึงต้องเดินทางไปบ้านฝ่ายหญิงเพื่อสู่ขอ ในระหว่างทางนั้นมีสิงโตออกมา จะเล่นงานพวกเขา พระวิญญาณของพระเจ้าทรงให้กำลังแก่แซมสัน เขาจึงฆ่าสิงโตได้ด้วยมือเปล่า ต่อมาภายหลัง เขาเดินทางไปรับเจ้าสาว จึงแวะไปดูซากสิงโตที่เขาฆ่า ก็เห็นฝูงผึ้งเข้ามาทำรังในนั้นและมีน้ำผึ้งเต็มไปหมด ขณะที่แซมสันจัดงานเลี้ยงฉลองแต่งงาน เขานึกสนุกท้าพวกหนุ่มๆสามสิบคน ข้าจะถามปริศนาพวกเจ้า ถ้าตอบถูกข้าจะให้เสื้อผ้าใหม่ๆแก่ทุกคน แต่ถ้าตอบไม่ได้ทุกคนต้องเอาเสื้อผ้ามาให้ข้า ได้เลย พวกเขาตอบ ปริศนาอะไรล่ะ อะไรเอ่ยอาหารออกมาจากผู้ที่กิน และความหวานออกมาจากผู้ที่เข้มแข็ง แซมสันถาม เจ้าสาวของแซมสันขอร้องให้เขาเฉลยคำตอบแก่นาง นางร้องขอ นางร้องไห้ออดอ้อน จนในที่สุดเขาก็บอกคำตอบแก่นาง และเมื่อหมดเวลาการแข่งขันพวกหนุ่มๆชาวฟิลิสเตียก็ตอบว่า อะไรเล่าเข้มแข็งกว่าสิงโต แข็งแรงกว่าสิงโต และอะไรจะหวานไปกว่าน้ำผึ้งเล่า แซมสันรู้ทันทีว่าเจ้าสาวของเขาต้องบอกคำตอบนี้กับพวกเขา จึงโกรธมาก เขาเอาเสื้อผ้าให้พวกหนุ่มๆตามสัญญา แล้วก็ทิ้งภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆไว้กลับไปอิสราเอลตามลำพัง